ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย สมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ แปด นะครับเมษายนพฤษภามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งรายการ ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการฟันธงหรือว่า นักมวยที่ผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วผมชอบใครแบบไหนอย่างไรนะครับผิดถูกก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการที่ผมจะฟันธง นักมวย ลงทาง YouTube นั้นหรือว่าให้สมาชิกลุ้นเชียร์นั้นก็ได้ผ่านการพิจารณา มาแล้วหลายประเด็นนะครับนะก็ผ่านการพิจารณาการตัดสินใจของผมในการที่จะ ชี้ให้กับ สมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับนะเพราะผมเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับนะชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนชกรู้ทรงนักมวย ทุกคู่นะครับนะรู้ทรงนักมวยทุกคู่นะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคน ภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับ <coughs> เมื่อวานนี้ถ้าใครเข้ามา ฟัง ฟันธงหลังชั่งช่องสามนี่ของผมนี่ก็ฟันธงหลังชั่งช่องสามนี่ชนะ สี่ศูนย์ เลยนะวันนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ด ผมจะชนะกี่คู่นะครับเนื่องจากว่าวันนี้มวยช่องเจ็ดถือว่ายากมากๆเลยนะครับนะยากมากๆแล้วก็มีมวยแทนทั้งคู่ด้วยนะครับนะซึ่ง ผมจะฟันธงใครแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับนะก็ท่านใดที่อยากจะฟังผมภาคมวยในเวทีช่องเจ็ดนะภาคกันในเวทีก็วันนี้ฟังช่องเจ็ดช่องเดียวเป็นมวยหู วี พี พกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะไวกว่าใครในตู้แน่นอนนะครับแล้วก็คิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะช่องเจ็ดช่องเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะฟังผ่านกล่องราคาย่อมเยาลงมาก็หนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าใครอยากจะฟังลายเสียงเป็นลายเสียง วี พี พกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านด้วยนะครับนะก็มีการเทียบเคียงกันแล้วครับมวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนี่สู้ลายเสียง วี ไอ พี ของผมที่ภาคจากในเวทีไม่ได้นะครับนะจังหวะหล่นรับนับนอกอะไรนี่กินเลยนะจังหวะคู่คีสุสีกรรมการชูสวนนี่ลายเสียงผมนี่กินมวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ ฟังมวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนี่แค่ลายเสียง วี ไอ พี ผมนี่ก็ชนะแล้วนะครับนะก็กินแล้วนะครับไวกว่าแล้วนะครับนะก็ให้สนับสนุนคนทำงานในเวทีกันดีกว่าครับนะทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับนะคนภาคมวยอยู่ที่บ้านก็สบายๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับนะก็ช่วงนี้ก็มีมวยหูใหม่ๆเพิ่มเข้ามาสัก สองสาม คนได้นะครับนะก็ใครชอบใครแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะสมัครฟังกันได้เลยนะครับนะผมเองก็ ไม่ โดยปกติผมเองนี่จะไม่แย่งชิงสมาชิกของใครอยู่แล้วนะครับนะไม่ฟังผมก็ไม่เคยว่านะครับนะผมเป็นมวยหูที่ไม่เคยโทรหาสมาชิกเลยครับนะไม่เคยโทรว่าเออมาฟังฟังกันต่อนะอะไรไม่เคยครับนะไม่เคย ชวนสมาชิกมาฟังอะไรไม่เคยครับนะเพราะว่าใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรครับนะวันไหนไม่มีใครฟังผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่พากนะครับนะแต่ถ้ายังมีคนฟังอยู่ผมก็จะพากต่อไปเรื่อยๆนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคนฟังช่องเจ็ดผมพากทั้งหมดนี่ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบคนนะครับนะสัปดาห์นี้ก็อยากให้เพิ่ม นะก็อยากให้เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับนะเป้าหมายของผมก็คืออยากจะมีคนฟังผมพากมวยช่องเจ็ดสัก หนึ่งพัน คนนะครับนะอันนี้คือเป้าหมายของผมก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะก็พากมวยในเวทีมาแล้วสิบสามปีนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระดูกการพากมวยนี่ผมการันตีว่าไม่น่าจะเป็นสองรองใครแล้วนะครับนะเมื่อวานใครฟังช่องสามนี่ผมพากมวยเหมือนตาเห็นทุกคู่นะครับนะบอกได้หมดเลยว่ามวยจะชนะกันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะฟังผมพากก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด รีบโทรไปสมัครกันเลยนะครับนะก็เต็มทุกสัปดาห์นะครับนะเดี๋ยวจะเพิ่มเครื่องให้อีกสิบเครื่องนะครับจะเพิ่มเครื่องอีกสิบเครื่องนะก็ จะได้ฟังผมพากมวยกันเยอะมากขึ้นนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยทางด้านขอบแดง Facebook นะครับนะ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยพัฒนาขฟานนปูตินสวนน้ำทานคีรีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ทางด้านขฝ่ายแดงก็มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินปูตินมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ลดไปจุดแปดเพราะว่าเวทพิกัดน้ำหนักของทางด้านปูตินจะชกเวทใหญ่กว่ามากมาโดยตลอดนะครับนะส่วนด้านของ Facebook นี่ชกแต่ละทีก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาสองปอนด์สองปอนด์นะครับนะครั้งหน้า Facebook อาจจะชกหนึ่งร้อยสิบหกก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางด้านของนักมวยเนี่ยทีมงานเนี่ยยังหาจุดเก่งของนักมวยไม่เจอนะครับนะ <coughs> สำหรับทางด้านของฝ่ายฝ่าย Facebook นี่ก็อายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากกาฬสินธุ์นะครับนะก็รูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกเล็กน้อยในเรื่องของในเรื่องของส่วนสูงนะครับ ส่วนในเรื่องของส่วนหนาก็ Facebook ก็ดูว่าจะหนากว่า นะก็ชกกระดูกมวยก็ประมาณสักสามสิบครั้งนะซ้อมอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับนะแล้วก็มาทำน้ำหนักที่ พี เค นะ ที่ไม่ได้ซ้อม พี เค ตลอดนะครับนะก็คือมาทำน้ำหนักที่ พี เค ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ปล่อยๆห้าสิบสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ปีหกแปดชกไปสองครั้งก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้ง ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็หกครั้งนะก็ชนะสามนะแพ้สามเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของปูตินได้นะครับเมื่อคู่นี้ชกกันยันห้ายกนะครับผมก็ คิดว่าไม่น่าจะมีใครน็อกใครได้นะครับทางด้านของฝ่ายแดงชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งชนะคะแนนหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองด้วยนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็เสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสุดุดันยันห้ายกรับวุฒิของชกท่าด่วนชวนแรกตลอดเกมนะเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะครับประเภทเปิดหน้าเปิดตาเดินเข้าไปนะ เดินเข้าไปเดินเข้าไปนะครับนะก็ ไม่มีอาวุธนำครับนะอาวุธนำก็ไม่มีเท่าไหร่นะก็แต่ว่าถ้าขวางได้ในขวางคอหักเลยนะก็เป็นมวยที่ข้อแขนในแข็งแกร่งแข็งแรงทีเดียวนะครับ มวยคู่นี้มีเดิมพันเขาเรียกว่ามีทุนการศึกษาอะไรกันนะครับนะก็ข้างละ สามแสน บาทรวมเป็น หกแสน บาทเมื่อเช้านี้ ชูทางด่วนก็เป็นสักขีพยานเป็นคนเก็บตังค์ไว้แล้วนะครับนะเป็นคนเก็บเงินเงินทุนการศึกษาไว้แล้ว เพื่อที่จะมอบให้กับทางด้านของผู้ชนะต่อไปนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินปูตินสวนน้ำทานคีรีก็มาเกินไปจุดแปดนะครับนะก็ลดได้สบายๆครับนะอายุสิบห้าปีเท่ากันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนก็สูงกว่าประมาณสักสี่เซนจากกระบี่กระดูกมาประมาณสักสามสิบครั้งซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีนะครับนะสำหรับทางด้านของปูตินนะครับปล่อยๆในห้าสิบสามกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามนะก็เคยมาชกสำรองปูนเสือด้วยนะครับสำหรับทางด้านของปูตินนะครับ เพราะว่าปูนเสือเขาชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพราะฉะนั้นเวทพิกัดน้ำหนักของทางด้านปูตินจะได้เปรียบชกเวทเต็มเวทกว่าชกเวทใหญ่กว่านะครับ ปีหกเจ็ดหกแปดชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะทั้งสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งทั้งสองครั้งแล้วก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งนะครับจะชกเวทีเมืองกรุงมาก็สามครั้งนี่แหละนะก็ชนะทั้งสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็วันนั้นก็ชนะนักชกในยกแรกนะ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะมีศอกที่อันตรายมากๆเลยนะชนะนักชกสองครั้งก็ฟันศอกชนะน็อกทั้งสองครั้งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่ทางด้านของ Facebook จะหน้าแหกก็ดูว่าจะมีพอสมควรนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่เรททางด้านของ Facebook นี่ก็เป็นต่อแน่นอนนะครับนะ น่าจะ ห้าประมาณห้าต่อสี่นะครับเศษแปดประมาณนี้นะครับหรือว่าก่อนชกมันอาจจะไหลก็เป็นได้นะครับนะ ทางมวย Facebook ก็จะต้นไปเดินเข้าใส่นะส่วนทางด้านของปูตินก็ตั้งรับจับทางนะปูตินเป็นมวยฝีมือที่อาวุธหลากหลายมากมายกว่ากันนะครับนะ ผมเชื่อว่าต้นๆอ่ะ Facebook คงไม่น่าจะขวางได้เพราะว่าปูตินก็เป็นมวยที่ขวางเก่งเช่นกันนะ คือปูตินเนี่ยขวางและบิดออกข้างด้วยนะครับไม่ได้ขวางทื่อๆนะขวางและบิดออกข้างนะครับนะทำให้คู่ชกนี่หันรีหันขวางหันข้างให้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า คู่คู่นี้คู่ขี้สูสีชกกันยันห้ายกแล้วก็ทางด้านของปูตินครับจะพลิกชนะ ในยกท้ายๆนะครับนะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังชั่งสวนกันทั้งประเทศไปเลยครับนะปูตินสวนน้ำฐานคีรีนะครับอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาออกตัวนะครับนะรองไว้ก่อนนะครับนะชกกันยันห้ายกนี่มีเวลาให้ซื้อขายออกตัวบางทุนได้นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างมวย มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ สุดหล่อนะครับนะสุดหล่อเจี๊ยบรามอินทราเดี๋ยวนะเขาใช้ค่ายอะไรเนี่ยสุดหล่อสุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยนะครับนะใช้ค่ายเดิมนะครับพบกับทางด้านของฝ่ายนวลวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงสุดหล่อนี่มาเกินหนึ่งปอนด์ แล้วก็ ไปลดประมาณครึ่งชั่วโมงนะเมื่อเช้านี้นักมวยนี่ปิดตาชั่งก่อนเจ็ดโมงด้วยซ้ำไปนะครับนักมวยมาน้ำหนักดีทั้งหมดเลยนะทางด้านของสุดหล่อก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดอีกจุดสี่ก็ใช้เวลาประมาณสักอีกสักยี่สิบนาทีนะครับนะก็ได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์ พอดีนะครับส่วนทางด้านของวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยก็มาช้านิดนึงนะแต่ก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ขาดไปจุดสี่เพราะฉะนั้นน้ำหนักของทางด้านสุดหล่อจะได้เปรียบนิดๆนะครับทางด้านของสุดหล่อนี่ก็ยังรับราชการทหารนะครับเป็นไปไปเป็นทหารนะนะถูกคัดเลือกคัดเลือกทหารนะ ยังไม่ได้ปลดประจำปลดประจำการนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ การตัวซ้อมนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารบ้างนะครับแล้วก็ที่ค่ายบ้างที่ค่าย สิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยบ้างนะครับนะทางด้านของสุดหล่อนี่ก็สุดหล่อนี่ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะเพราะว่าเป็นทหารนะครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากอุบลกระดูกมวยในชกมาเป็นร้อยปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมไปชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ปีหกแปดนี่ยังไม่ได้ชกเลยนะหยุดหายไปนานเจ็ดเดือนกว่านะครับนะเพราะว่าไปเป็นทหารนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ สี่สิบห้าครั้งเลยนะก็ชนะนกคุณชกสี่ครั้งอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่หนักแรงมากนักนะแล้วก็เคยแพ้นกหกครั้งเป็นการแพ้นกในยกที่สาม สี่เพราะมีปัญหาในเรื่องของจมูกดั้งจมูกเคยหักนะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่สิบสองครั้งนะครับนะก็ชนะเจ็ดเป็นการน็อกสี่ครั้งภายในสามยกแล้วก็มากที่สุดนะครับนะแล้วก็แพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เป็นรองทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าแล้วก็เคยชกที่ช่องเจ็ด เก่งกว่าด้วยนะครับนะถ้าไม่ไปทหารนี่ก็คงจะชกช่องเจ็ดเรื่อยๆแหละนะแต่ว่าพอไปทหารก็เลยไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลยนะครับเนื้อตัวเมื่อเช้าก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ เนื้อตัวนี่ก็ดูว่าจะจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยก็อายุสิบเก้าปีก็อ่อนกว่าสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนก็สูงกว่าหกเซนจากร้อยเอ็ดนะก็ดูมวยก็ชกเป็นร้อยเช่นกันปล่อยๆนี่ก็อยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับปีหกแปดชกมาแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งเลยนะครับนะเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ยี่สิบครั้งน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สอง สามและแพ้น็อกสองแพ้น็อกสี่ครั้งในยกที่สามยกที่สี่แพ้น็อกนี่ก็คือช่วงที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายค่ายนะครับแต่พอย้ายมาอยู่เพชรพรหมคุณมวยไทย สามขึ้นชกสามไฟก็ชนะทั้งสามไฟด้วยนะครับนะเพราะว่ามาอยู่ที่เพชรพรหมคุณมวยไทยนี่ทางด้านของนักมวยนี่ตั้งใจฟิตซ้อมเพราะว่าทีมงานเขาแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะซ้อมไม่ดีก็ไม่ให้ขึ้นชกนะครับสำหรับทางด้านของวันพิชิตชกเวทีชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็สี่ครั้งก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งเป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นไหนชกมวนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ มวยคู่นี้เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่ามีรายการชกกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นรายการมวยเกียรติเพชรสัญจรนะครับนะแต่ว่าตอนนี้รายการมวยเนี่ยก็ยกเลิกไปก็เลยดึงคู่นี้มาชกมาชกแทนนะครับมาชกแทนเลยดึงมาทั้งคู่นะทั้งคู่ก็มีรายการต่อยและก็พิกัดชกก็หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าวันนี้ด้วยนะครับนะทางด้านของสุดหล่อนี่ก็คือทีมงานเนี่ยก็จะคือตัวนักมวยเนี่ยหลังจากที่ฝึกอะไรเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะก็เข้าค่ายฟิตซ้อมเพื่อจะกลับมาชกมวยแล้วก็ทีมงาน เกียรติเพชรก็เลยให้อ่าลองลองชกที่ มวยสัญจรก่อนนะครับนะมวยสัญจรก่อนเพราะว่าสภาพร่างกายก็ดูว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะแต่ว่า รายการสัญจร ยกเลิกไปก็เลยได้มีโอกาสมาชกที่ช่องเจ็ดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายผมรู้ว่าทางด้านสุดต่ออาจจะยังไม่เท่าไหร่เนื้อตัวทางด้านของวันพิชิตนั้นดีกว่าได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าทางด้านของวันพิชิตนี่ทีมงานเขาบอกว่าซ้อมมาโดยตลอดนะครับนะนักมวยนี่อยู่ค่ายไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าค่ายนี้เขาเข้มงวดมากนะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รู้ว่าจะได้มาชกที่ช่องเจ็ดนี่ก็ประมาณสัก สี่ห้า วันแล้วด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นรู้มาก่อนนะครับนะก็คือพอ ที่กำแพงเพชรยกเลิกก็ดึงมาชกที่ช่องเจ็ดนะครับการเตรียมฟิตซ้อมนั้นต่อเนื่องและก็เป็นมาตรฐานกว่าทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะมวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ส่วนด้านวันพิชิตก็ตั้งรับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับนะก็ เชื่อว่าคู่คี่สูสีพลิกไปพลิกมาวัดกันที่แรงปลายนะครับนะเห็นว่าทางด้านของสุดหล่อไม่ได้ชกมาเจ็ดเดือนกว่านะครับซ้อมมาแบบไหนอย่างไรเนื้อตัวยังไม่ดีนะครับนะก็กล้ามเนื้อยังไม่มีเท่าไหร่นะต้นๆอาจจะสู้ได้แต่ว่าปลายๆอาจจะแพ้แรงของรุ่นน้องนะครับนะที่ชกอยู่สม่ำเสมอกว่าก็เป็นได้นะครับนะต้นๆสุดหล่อปลายๆวันพิชิตจะพลิกชนะในยกท้ายๆเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่วันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงศิลาชัยสจแดนระยองพัฒนาของฝ่ายนนกัปตันทีมเอฟสันป่าตองมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ทางด้านศิลาชัยมาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ ส่วนทางด้านของ กัปตันทีมมาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด นะครับนั่นก็ใช้เวลา ลดนานพอสมควรนะเพราะเพราะว่ากัปตันทีมเนี่ยเขาเป็นมวยชกกลางคืนนี่ชกเวทใหญ่กว่านะชกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะนะแล้วก็มาชกกลางวันหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ก็เมื่อเช้านี้ก็ถือว่าลดนานพอสมควรนะครับนะก็สุดท้ายก็ลดผ่านสบายๆนะครับนะสำหรับรูปร่างนี่สำหรับรูปร่างนี่ก็ต้องบอกว่าทางด้านของ ศิลาชัยอาจจะได้ ได้ลอยกว่านิดๆนะครับนิดเดียวนะไม่เยอะนะครับอาจจะปัดหัวตัวเท่ากันได้นะครับสำหรับทางด้านของศิลาชัยอายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนจากจังหวัดระยองกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ระยะปล่อยๆนี่ก็หกสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับนะปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งเลย ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ยี่สิบครั้งน็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่หนึ่งยกที่สามยกที่สี่แล้วก็แพ้น็อกสามครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่หนึ่งทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเข้าศิลาชัยต้องรอให้ผ่านยกหนึ่งไปก่อนนะครับนะการแพ้น็อกครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนหกเจ็ดก็ผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับนะที่ทางด้านของศิลาชัยไม่เคยแพ้น็อกใครอีกเลยนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในห้าครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งด้วยนะครับนะแล้วก็ผลงานนี่กำลังสดกำลังชนะมาสามไฟติดต่อกันเลยนะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในลูกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทางไหนชกมานอกวงในเก่งพอกันอาวุธมันหนักแรงทุกลูกนะแล้วก็มีหมัดมีศอกมีเตะขาเจาะยางหลัดฟันศอกลุ้นหล่อนหลับน้ำล็อกได้เช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลกัปตันทีมเอฟสันป่าตองก็ต้องบอกว่ากัปตันทีมเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับนะรายการเดิมของศิลาชัยจะเจอกับมวยซ้ายก็คือทางด้านของเกาะเตานะแต่ว่าเกาะเตานี้ประสบอุบัติเหตุนะครับนะก็ถอนออกไปนะขับมอเตอร์ไซค์ อุบัติเกิดอุบัติเหตุนะครับนะก็ถอนออกไปแล้วก็ ทางด้านทีมงานก็พยายามที่หาคู่ชกมาให้นะครับนะก็ไม่มีคู่ที่เหมาะสมนะสุดท้ายก็ไปดึงเอาทางด้านของกัปตันทีมซึ่งเป็นมวยเกียรติเพชรมวยเพชรยินดีมาชกกับทางด้านของศิลาชัยนะครับทางด้านของกัปตันทีมนี่อายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ต่ำกว่าสองเซนจากสกลนครกระดูกมวยประมาณสักหกสิบกว่าไฟกระดูกมวยนี่ยังเป็นรองทางด้านของศิลาชัยเพราะศิลาชัยนี่ประเภทเดินสายชกวันเว้นวันนะนะก็ทางด้านของกัปตันทีมนี่ก็ เมื่อเช้านี้เจ้าไฟนะครับนะเจ้าไฟพระคุณพ่อนี่พามาเองนะครับซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ปล่อยๆนี่ห้าสิบแปดกิโลกรัมน้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงอีกนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์คือทางด้านกัปตันทีมเป็นนักมวยที่ไม่ค่อยชอบทำน้ำหนักนะครับนะไม่ค่อยคุมนะเพราะว่าเป็นลูกเป็นลูกหัวหน้าค่ายนะครับนะเพราะฉะนั้นจะซ้อมจะชกน้ำหนักสบายสบายหน่อยนะครับปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สาม ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สี่สิบครั้งน็อกคู่ชกสามครั้งก็อาวุธมวยก็ถือว่าไม่ได้หนักแรงมากนักผมก็เลยอ่านว่าทางด้านกัปตันทีมไม่น่าจะน็อกศิลาชัยได้นะครับนะแล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของเวทีให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงทั้งหมดในห้าครั้งเลยเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามยกที่สี่นะครับยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนามาเยือนช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นนักมวยจากสายเพชรยินดีนะครับไม่เคยชกกลางวันนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับมวยคนนี้ก็เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายนะครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบเล็กน้อยครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมประเภทดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกต้นๆไม่ขยันอาวุธเท่าไหร่เป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของศิลาชัยจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะว่ากัปตันทีมนี่ประเภทหลังพิงเชือกนะประเภทกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยนะครับนานๆจะเตะสักทีแต่ว่าเตะแม่นครับนะไม่ไม่ออกซีซัวนะครับนานๆเตะสักทีก็ เตะไปวนไปถอยไปฉากออกไปประมาณนี้นะครับแล้วก็เหลี่ยมตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะแต่ว่าทางมวยนี่ศิลาชัยก็ต้องเดินเข้าใส่แหละถ้าศิลาชัยถอยด้วยทั้งคู่ถอยกันก็คงจะไม่ได้ชกกันนะครับนะวัดกันไปมานี่ทางด้านของทีมเป็นมวยซ้ายที่แพ้มวยซ้ายด้วยกันนะครับนะส่วนด้านศิลาชัยเจอกับมวยซ้ายจะชนะมวยซ้ายมากกว่าแพ้นะครับนะก็ศิลาชัยคุ้นเคยกับช่องเจ็ดนะลูกปัดขาเกี่ยวขานี่ผมคิดว่าคงไม่มีแล้วนะครับทุกอย่างเคลียร์ลงตัวกันหมดแล้วนะก็อ่านว่าต้นๆก็คู่คี่สูสีละแต่ปลายๆศิลาชัยชกช่องเจ็ดประจำน่าจะนะน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับเรทเป็นรองรองสวนกันทั้งประเทศกันไปเลยนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของศิลาชัยสจแดนระยองสวนกันทั้งประเทศนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรภูไทยสธนบวรพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินอเล็กจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามลดหนึ่งปอนด์ใช้เวลาลดประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะแล้วก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบจุดศูนย์เป๊ะทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอเล็กจิตเมืองนนท์ก็มาสอบหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ชั่งก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านของเพชรภูไทยยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนจากนครพนมกระดูกมวยก็เป็นร้อยนะครับซ้อมอยู่เกียรติเพชรนำมาช้าในบางแขกเป็นคนพามาชั่งนะปล่อยๆก็หกสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสี่สิบวันนี้ชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองก็ถือว่าปล่อยมาชกปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามโดนศอกครับโดนศอกทีเดียวก็หงายท้องไปเลยครับนะแล้วก็แตกด้วยนะครับนะก็ ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ห้าสิบครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่ห้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่สอง สาม สี่และแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สาม ชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้สี่ครั้งชนะคะแนนสามครั้งแพ้คะแนนหนึ่งครั้งไม่เคยชนะน็อกใครและไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่องเจ็ดวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะชก กันครบห้ายกนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาว เสียเปรียบช่วงชกนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกเป็นไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันมีเหลี่ยมตัวเหลือร้ายนะครับนะหักล้มเททิ้งเก่งแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายด้วยประเภทก็แลกกล้าสวนนะครับนะแล้วก็สมองมวยดีครับหัวจิตเด็กก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นนักชกพ่อลูกอ่อนด้วยนะช่วงนี้ต้องชกทีหน่อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอเล็กจิตเมืองนนท์อเล็กจิตเมืองนนท์ก็อายุยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนก็สูงกว่าประมาณสักสี่เซนจากอิตาลีกระดูกมวยก็ประมาณสักเจ็ดสิบไฟซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ครับปล่อยๆนี่ก็หกสิบเก้ากิโลกรัมนะเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับวันนี้ก็ถือว่าเวทพิกัดน้ำหนักที่ทางด้านอเล็กจะใหญ่กว่าปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งแพ้คะแนนหนึ่งชนะคะแนนหนึ่งครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็หกสิบครั้งนะเพราะว่าชกสม่ำเสมอกว่านะครับนอกคู่ชกห้าครั้งแล้วก็แพ้นอกหกครั้งนะครับยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะตัวนักมวยนี่อยากจะมาชกที่ช่องเจ็ดสักครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็สมหวังแล้วนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกเป็นแต่ชกนอกวงในเก่งพอกันนะครับมีหมัดมีศอกที่อันตรายลุ้นรับนอกได้ด้วยเช่นกัน มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านอเล็กจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของเพชรภูไทยก็คงจะตั้งรับจับทางดูบาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับต้นๆก็คงจะไม่อาวุธเท่าไหร่นะเพราะทางด้านของเพชรภูไทยเป็นมวยที่เก่งในยกที่สามกับยกที่สี่นะหนึ่งสองอาจจะตกเป็นรถทางด้านของอเล็กได้นะครับชอบเพชรภูไทยไม่จำเป็นต้องรีบเล่นนะครับเนื้อตัวก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเพชรภูไทยไฟนี้นะครับนะหลังจากที่แพ้นกแล้วก็หยุดยาวนะแล้วก็มาเตรียมตัวฟิตซ้อมเพื่อที่จะมาชกนะก็ดูว่า ร่างกายยังไม่แข็งแกร่งแรงเท่าไหร่ส่วนทางด้านของอเล็กนี่อเล็กนี่อ่าคือเหมือนกับว่าฝีมือคือตัวนักมวยอ่ะรู้ว่าฝีมือมวยอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยเขาเป็นรองทางด้านเพชรภูไทยนะอ่าอเล็กเนี่ยเป็นคนขอ เป็นคนขอมาชกที่ช่องเจ็ดสักครั้งหนึ่งนะแล้วก็อยากจะชกกับนักมวยอีกคนหนึ่งแต่ปรากฏว่าทางทีมงานนี้ให้ชกกับเพชรภูไทยนะครับนะชกกับเพชรภูไทยวันนี้ก็ดูว่าทางอเล็กก็รู้ตัวว่า เป็นรองชนะได้ต้องใช้พละกำลังครับในเรื่องของมวยนั้นเป็นรองแน่นอนนะครับก็ต้นๆคู่ขี้สูสีนะปลายๆก็ยังดูดีกว่าดูดีว่าทางด้านของเพชรภูไทยเร่งเมื่อไหร่ก็น่าจะมีราคาออกนำให้ออกตัวได้นะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่เรื่องของเพชรภูไทยสอธนบวรนะครับคู่ที่ห้าครับคู่ที่ห้านี่ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เพชรตะวันอนิตยาพรพจนะของฝ่ายเงินโอชิศรีสุบัติเจ๊กรินมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ถ้าฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยสี่ลดไปหนึ่งปอนด์ก็ลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับหนึ่งปอนด์สูงยาวทีเดียวนะครับนะส่วนด้านโอชิก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยคู่ที่ห้าที่มีรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับรูปร่างในสูงยาวใกล้เคียงกันเลยนะก็ประเภทสูงเสาสไลด์ครับเพชรตะวันออนนิตยาพร อายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนจากโคราชกระดูกมวยก็สี่ห้าสิบไฟปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะนกก็ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามและแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่ห้าชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในเจ็ดครั้งก็ชนะห้าครั้งก็ถือว่าผลงานดีทีเดียวนะครับเป็นการนกถึงสี่ครั้งเลยนะในเป็นการนกภายในสามยกทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่ห้าเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งก็ชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ ชกที่ชกที่ช่องเจ็ดมาสองครั้งนะก็ชนะหนึ่งนะชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันนะนะเป็นมวยสูงยาวเท่า เสาโทรเลขชกกันนะนะก็ทรงมวยก็ฝีมือเข่าในว่าเก็บการวุฒิก็ถือว่าพอใช้ได้ครับมีนอกไปไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินโอชิศรีสุบัติแจ็คมวยไทย ก็ปีหกแปดนี่ชกไปแล้วสองครั้งนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามและแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็สี่ครั้งชนะสามเป็นการนกทั้งสามครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้โอกาสสายต่ำนั้นสูงมากนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็ชก เวทีเมืองกรุงก็ชนะนกสี่ครั้งทางด้านโอชิชกเวทีเมืองกรุงสามครั้งก็ชนะนกสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งด้วยนะครับนะ ก็ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนก็เป็นมวยขวาเข้ารุ่งสูงยาวทรงมวยประเภทเดินเตะต่อยหนักแรงนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกน่าลุ้นระดับนับนกได้เช่นกันนะครับ มวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงก็เคยชกที่ช่องเจ็ดประจำนะชกอยู่หลังคู่เอกนะก็คุ้นชินเวทีนะครับวันนี้เกมตัวซ้อมเนื้อตัวนี่ดีเลยนะก็ทางมวยก็คงจะประเภท ปล้ำฟัดระตีเข่าในมีหมัดมีศอกแหละส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ประเภททรงประเภทเดินชนนะก็คงจะสนุกกันนะครับนะวัดกันไปวัดกันมานี่โอกาสที่จะหล่นหล่นหลับน้ำนกได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะแต่ถ้าการยืนระยะที่ดีกว่าผมดูว่าทางด้านของเพชรตะวัน อนิจพรยืนระยะมั่นคงกว่าชกที่เวทีนี้มาประจำแล้วนะครับนะก็คุ้นชินกับการชกกลางวันนะครับฟันธงหลังชั่งคู่ที่ห้าชอบไปที่เรื่องของเพชรตะวันอนิตยาพรนะครับนักก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับรายการ มวยไทยเจ็ดสีช่องเจ็ดในวันนี้นะครับนะอยากฟังผมภาคมวยถ้ามีคู่ห้าภาคให้ด้วยนะครับนะก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด รีบโทรไปเลยนะครับนะสาม สามโมงกว่านี่เดี๋ยวก็เครื่องเต็มอีกแล้วนะครับนะโทรก่อนได้ก่อนนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ